สวัสดีครับพบกับช่องหวยลาวอาจารย์เสือ แนวทางหวยลาวพัฒนาวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก งวดที่แล้วผลสี่ตัว หนึ่งหนึ่งสี่แปด ก็เข้านะครับเข้าตัวกลับ สี่แปดแปดสี่ ถ้าจับในตารางแล้วย้อนไปดูคลิปนะครับก็จะเข้า หนึ่งสี่แปด เต็มๆเลยนะครับ ก็ยินดีกับสมาชิกแล้วก็ ผู้ที่ติดตามอาจารย์เสือมาตลอด ก็คงได้เฮกันทุกๆท่านนะครับสำหรับวันนี้ คลิปวันที่ สิบสอง เมษายนนี้ฝากติดตามผู้ที่เข้ามาชมใหม่นะครับฝากกดกระดิ่งฝากกด ติดตาม ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะครับไม่ผิดหวังครับแนวทางวันนี้ฮานอยก็เข้านะครับเอาฮานอยปกติ สี่ห้า นะครับ ล่างนะครับมามาดูกัน หวยลาวพัฒนา ของวันพรุ่งนี้กันนะครับ สุดตารางพารวย ว่ามีตัวไหนกันบ้างนะครับ อาจารย์เสือก็ไม่ค่อยสบายนะครับถ้าเสียงเปลี่ยนเปลี่ยนก็ขอโทษขออภัยด้วยครับ ตารางพารวย เลขเด่น ก็จับมาที่ สองครับ ห้า เลขไหลอยู่แล้วนะพวกนี้ครับจับมาเป็นแนวทางไม่ได้ได้มาโดดๆนะครับเกิดจากการคำนวณจากสถิติ ย้อนหลังนะครับ มาอาจารย์เสือก็จะมา เน้นเด่นที่สามตัวเหมือนเดิมนะครับ ห้า แล้วก็เก้า เนี่ยใครชอบสายวิ่งลูดนะครับ สายวิ่งลูดสายเด่นวิ่งลูดก็จะมีสองห้าแล้วก็เก้านะครับ มาดูกันนะครับมาดูตัวเจาะกันบ้างนะครับ เจาะก็จะมี สองห้า สองหก สอง แปด สอง เก้า แปด เก้า ห้าหก ห้าแปด ห้าเก้า หก แปด หก เก้า ชุดสามตัว ชุดสามตัวก็จะมี เก้าสองห้า แปด เก้า แปดนะครับ อาจารย์เสือก็จะเน้นให้นะครับ จากสิบหางก็เน้นให้เหลือห้าหางก็จะมี สองห้าตัวเน้น สองห้าสองหก แล้วก็สองเก้านะครับวันนี้อาจารย์เสือชอบสองนะครับ สองจะไหลจะมาหรือเปล่านะครับ ห้าแปด ห้าเก้า อ่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นครับโปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมและใช้สติในการเลือก เสี่ยงโชคนะครับ ยังไงก็ขอสุดท้ายคลิปนี้ก็ขอให้ สมาชิก เอฟ ซี ช่องหวยลาวอาจารย์เสือและท่านผู้ชมที่เข้ามาเป็น เข้ามาดูใหม่นะครับได้จับเงินแสน เงินล้านกันทุกๆท่านครับคลิปนี้สวัสดีครับ